แล้วแต่เธอละมาหัน
มาบึงไปน้ำกันบ่เนี่ย
สมบ่สมกับที่ไล่พิจารถห้าง
ไปหัวหน้าขี้
ไปไปสิพาไปใส่กับไป
โอ้ย
อีหยังอีหยัง
ไปว่าสิพาไปขี้นี้ขอนแก่นผุน
ไปอย่างขอนแก่น
ไปเฮ็ดหยัง
สีนะ
สิไปฉีดที่หนังฉีดมาหลายพอแห้งแล้ว
โอ้ย ไม่ว่าสีดนาเธอไปสีใสสีใส่หูตี
ไปไปมันจะมาทันรถเท่า
เอา
มันหลาย
เดี๋ยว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 เอ้ย
ไม่หยังอีกบัดนี้
ผมไปน้ำนะครับ
ฮะ
ไปน้ำแน่
ไปน้ำนะครับ
โอ้ยมึงเสียนางใสแต่หนาบักชุดสีชมพูนี่ก็เต็มรถเลย
ว้าย
เดี๋ยวว่าจะสั่น
คอยว่ามันบ่หนักเล่า
ว่าอยู่นี่รถเต็มสบอเดี๋ยวนี้
รถเต็ม
บอสเสริมก็ได้ตัว
โอ้ยมึงสีเสริมแค่ไหนอีกมึงเบิ่งนู่นนี่
แจก
เนี่ยมึงจะให้เสริมใช้ใส่เนี่ย
มึงอวยหาพ่อมึงตี
แต่บักชุดไทยนี่กูว่าเป็นนั่งขี่ของน้ำคนพิการปั๊มน้ำมันต้น
ไปต่อ
มึงอย่าจองพ่อหนามึงอย่าจองกูถึงไงหลังมึงจองให้หยังแล้วนี่
ไปถอดโต๊ะสิออก
ใหญ่ใหญ่หัวอีหยังหัวหน้าเขามาอยู่ระดากพี่
วิ่งแม่นปลาคอกั้งตี
มีมึงนี่ปืดในบักไข่สาแม่กว่ามาลูกปิงปอง
โปบ่
โปลูกโป
เอ้ย
พี่ถึงไงหลังแหม
ว่าอยู่นี่เซ่ผมไปน้ำบ่เดี๋ยวนี้
บ่ให้ไปดอกมาอยู่รถจ้อยกันนี่ไหม
ไปหยัง
ขึ้นราคาก็ได้ตัว
พุ่นผัวเอาขึ้นมาเลยเห็นบ่เนี่ยนะ
ไป
ผัวเอาขึ้นมาแล้ว
เอา
ให้ไปน้ำเนี่ยครับตายตาย
โอ้
ตายในอีปอบนี่
โตงัดข้อหัวหน้านะออกทำไมฮะโอ้ย
มางานเอาข้อคอยออกจากโต๊ะแบบนี้
สมน้ำหนาเนี่ยเรียนฉลอขึ้นมาน้ำเขาดีดี
มา
เพอสิว่าเพอได้นั่งดีเหรอวะตีเอาสแลงบ่
คัดคัด
กูบอกว่ากูแม่บ่ต้องมาขึ้นกูไอ้ยางเขาไปเลย
มาให้คอยขึ้น
พวกไหนยังสิมาขึ้นอีกอยู่อะ
มุเจ้าอยู่เนี่ยคอย
เอออย่าฟ้าวฉันยายจีเจ้ามานั่งบ่เสริม
อีซี่นางบดเถอะ
เปลี่ยนกัน
เหยียบเจ้าเหยียบทั้งนั้นไปเด้อมันเดียง
ต้องมึงอย่าปล่อยนะ
พวกเธอเปรียบเหมือนเสมือนลูกไก่ในกำมือฉันนะ
ต้อง
ทำไมเหรอ
ฮะ
อีต้องอีแจ็คกี้อีแจ็คกี้อีบ้าอีต้องโอ๊ยมาเล่นกันกูตายข้างห้างนะตี
โอ้ยบ่ไหวดอก
หัวหน้ารอดแล้วล่ะอีสุดท้ายที่เป็นหยังกระซัง
กลัวกลับขึ้นไปอยู่ระเบียบซะมึงเนี่ย
มึงคิดดีละตีมึงสิมาขึ้นห้างใจเกินร้อยกูถามมึงเนี่ยมันถอด
เอ้ามันบ่ทันตาย
คิดดีไปฮะ
มีจนว่ารถบ้านกูหัก
เออเอาอย่าใส่กูอย่าใส่มันมุมสงกรารเด้อรถคันนี้เด้อ
แต่เขากี้ตำตอหมอกับแห้งไปนี่
เพื่อสิบ่ได้เมื่อแล้วล่ะเฮาบัดนี้ว่าสิไปหาผู้สาวสันเด้เดี๋ยวนี้
บ่ได้ไปหาผู้สาวไม่ ไม่
หยัง
ขาของ
พี่
ของ
ป้าด เจ้าถอดวิกออกเจ้ามือคือกำนันตำบลน้องแหน
มาเอาไหลไม่อสมอยขวางหลังกูไปไหวอยู่
ว่าแค่หยัง
ขวางของไปกำนัน
มาแบก
เอาไป
สิพากันไปหยังก่อสองคนนี่
ไปหาผู้สาวสันนิดเดี๋ยวนี้ไอ้
โอ้ยผู้สาวมูเจ้าเอาผัวไม่แล้ว
โอ้ยมันเอาผัวแล้ว
มันเอาผัวแล้ว
ผู้สาวผมนี่เอาผัวแล้ว